สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรเทพาสิทธิ์เลขที่ สิบสี่ ห้อง สามห้าสาม จะมาแนะนำวิธีการถอดล้างและประกอบพัดลมนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับเราก็จะตรงพัดลมเนี่ยก็จะมีสลักตรงนี้นะครับ ก็จะต้องดึงออกมาก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองเราก็จะดูรอบๆเลยนะครับ มันก็จะมีเป็นสลักที่จะยึดอยู่ครับแล้วเราก็จะไล่ดึงไปทีละอันเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวยึดกับตะแกรงฝั่งนี้นะครับ ตอนประกอบเราก็จะต้องเล็งให้อยู่ตรงกลางนะครับ ส่วนเราจะต้องถอดตรงนี้ด้วยเพื่อจะได้เอาไปแยกล้างได้นะครับ นี่วิธีกดก็คือกดตรงกลางจะเป็นเดือยนะครับ วิธีการถอดใบพัดเนี่ยให้เราจับตรงใบพัดแล้วก็หมุนตรงนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับ แล้วต้องจับเอาไว้นะครับ ไม่งั้นใบพัดเนี่ยจะหล่นแล้วก็ทำอันตรายต่อเราได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆดึงออกมาครับ ส่วนตะแกรงข้างหลังเนี่ยแล้วก็จะ มันก็จะมีตัวอักษรบอกอยู่นะครับ แล้วก็จะต้องหมุนทวนเข็มนะครับ เพื่อที่จะเปิด ตอนนี้เราต้องจับไว้แน่นมากนะครับ เดี๋ยวมันหล่นใส่เท้านะครับ เพราะว่าตอนนี้มันจะเป็นตัวยึดตัวสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ถอดออกมานะครับ ขั้นตอนการถอดพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนการล้างแล้วนะครับ นี่ก็ผมถอดออกมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเริ่มล้างจากตะแกรงข้างข้างหน้าก่อนเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็จะต้องเอาน้ำล้างทั้งหมดอีกรอบนึงนะครับ ในส่วนของการล้างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนการเช็ด พัดลมให้แห้งเลยนะครับ ถึงขั้นตอนสุดท้ายก็คือการประกอบกลับแล้วนะครับ แล้วก็จะเรียงย้อนหลังเลยนะครับ เป็นชิ้นส่วนตรงฝาหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ ว่าพัดลมเนี่ยเปิดติดหรือเปล่าครับ หลังที่ผมถอดประกอบล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกไปก่อนครับ ก่อนที่จะเสียบปลั๊กผมเช็ดมือแห้งด้วยผ้าแล้วนะครับ นี่ครับไม่มีฝุ่นเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูนะครับ นี่ครับก็หมุนได้เย็นปกติเลยนะครับ นี่ครับไม่มีฝุ่นเลยครับ ลมเย็นดีมากครับ สวัสดีครับ